ในโลกธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย สิ่งมีชีวิตเล็กๆ บางชนิดที่ดูเหมือนไม่โดดเด่น แต่กลับเต็มไปด้วยความลับและเสน่ห์อันน่าทึ่ง กิ้งกือมังกรสีชมพูคือหนึ่งในนั้น ด้วยสีสันที่สะดุดตาและรูปลักษณ์ที่คล้ายมังกรตัวจิ๋ว พวกมันเป็นสัตว์หายากที่อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นของประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกทางธรรมชาติที่น่าภาคภูมิใจ พวกเราได้มีโอกาสเดินทางไปยังหุบป่าตาด จังหวัดอุทัยธานี พื้นที่ที่เป็นเสมือนโลกดึกดำบรรพ์ของประเทศไทย หุบป่าตาดมีลักษณะเป็นหุบเขาหินปูนที่ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน มันถูกซ่อนเร้นจากสายตาคนนอกมานานนับพันปี แต่ภายในนั้นกลับมีระบบนิเวศอันสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของพืชพันธุ์และสัตว์หายาก หุบป่าตาดมีลักษณะเฉพาะตัวที่หาได้ยากในธรรมชาติ มันเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูง แสงแดดเล็ดลอดเข้ามาเพียงบางส่วน ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่ชอบความมืดและความชื้น พืชพันธุ์ในหุบป่าตาดประกอบด้วยไม้โบราณ เช่น ปาล์มบางสูน ต้นตาด และเฟิร์นหลายชนิดที่เติบโตขึ้นหนาทึบ พื้นที่ดินถูกปกคลุมด้วยใบไม้ที่เน่าเปื่อย ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์จำพวกกิ้งกือ บรรยากาศเงียบสงบของหุบป่าตาดทำให้ที่นี่ดูเหมือนสถานที่ที่เวลาหยุดนิ่ง เมื่อมาถึงได้มีไกด์ท้องถิ่นที่แทนตัวเองว่ามัคคุเทศก์น้อย มานำทางและให้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่และสิ่งมีชีวิตที่พบเจอ ไกด์เล่าให้ฟังว่า หุบป่าตาดเป็นที่แรกในโลกที่ค้นพบกิ้งกือมังกรสีชมพู ในปีพุทธศักราช 2550 ความตื่นเต้นเพิ่มขึ้น เมื่อไกด์ชี้ให้ดูสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ บนพื้นดิน ที่มีสีชมพูสดใสสะดุดตา มันคือตัวจริงของกิ้งกือมังกรสีชมพู สิ่งมีชีวิตหายากที่ดูเหมือนหลุดมาจากเทพนิยาย กิ้งกือมังกรสีชมพู เป็นสัตว์ขนาดเล็กที่มีความยาวประมาณ 7 เซนติเมตร และลำตัวเป็นปล้องประมาณ 20-25 ปล้อง หนามเล็กๆบนลำตัวทำให้ดูคล้ายมังกรตัวจิ๋ว สีชมพูสดใสที่ปกคลุมร่างกายไม่ได้เป็นเพียงความงามธรรมชาติ แต่ยังทำหน้าที่สำคัญในการเตือนภัยต่อศัตรู เพราะพวกมันสามารถปล่อยพิษไซยาไนด์เพื่อป้องกันตัว แต่หากช่วยป้องกันตัวเองจากนักล่าตามธรรมชาติ เช่น กบ นก และแมลงขนาดใหญ่ สีชมพูที่สะดุดตาจึงกลายเป็นเครื่องหมายอันตรายที่บอกให้ศัตรูรู้ว่าพวกมันไม่ใช่อาหารที่ดี วงจรชีวิตของกิ้งกือมังกรสีชมพู เริ่มต้นจากไข่เล็กๆ ที่ตัวเมียวางไว้ในซอกดินหรือใต้ใบไม้ที่เน่าเปื่อย ไข่แต่ละฟองมีขนาดเล็กมาก และฟักตัวเป็นตัวอ่อนภายใน 1-2 เดือน เมื่อฟักออกมา ตัวอ่อนจะมีรูปร่างที่ยังไม่สมบูรณ์ และปล้องลำตัวน้อยกว่ากิ้งกือโตเต็มวัย มันจะลอกคราบหลายครั้งในช่วงชีวิตของมัน โดยแต่ละครั้งจะเพิ่มจำนวนปล้องและขยายขนาดจนโตเต็มที่ภายใน 6-8 เดือน กิ้งกือมังกรสีชมพูมีอายุขัยประมาณ 1-2 ปี ในช่วงเวลาสั้นๆ นี้ พวกมันจะทำหน้าที่สำคัญในระบบนิเวศ และเมื่อสิ้นอายุขัย ร่างกายของมันจะกลับคืนสู่ดิน เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตในธรรมชาติ แม้กิ้งกือมังกรสีชมพูจะมีขนาดเล็ก แต่บทบาทของมันในธรรมชาติกลับยิ่งใหญ่ เพราะพวกมันเป็นตัวช่วยสำคัญในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เช่น ใบไม้ที่ร่วงหล่น กิ่งไม้ที่เน่าเปื่อย และซากพืช พฤติกรรมการกินของกิ้งกือช่วยเปลี่ยนซากพืชให้กลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่า นอกจากนี้พวกมันยังเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหาร แม้จะสามารถป้องกันตัวเองจากศัตรูได้บางส่วน แต่กิ้งกือมังกรสีชมพูก็ยังเป็นอาหารของสัตว์บางชนิด เช่น นกที่สามารถหลีกเลี่ยงสารพิษไซยาไนด์ได้ กิ้งกือมังกรสีชมพูถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ เนื่องจากมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่จำกัด และเผชิญกับภัยคุกคามจากการทำลายป่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการรุกรานของมนุษย์ หุบป่าตาดซึ่งเป็นบ้านของพวกมันกำลังเผชิญกับความกดดันจากการท่องเที่ยวและกิจกรรมอื่นๆ หากไม่มีการบริหารจัดการที่เหมาะสม อาจส่งผลกระทบต่อความสมดุลในระบบนิเวศ การได้พบกิ้งกือมังกรสีชมพูในธรรมชาตินี้ ถือเป็นเครื่องเตือนใจว่าความงดงามของโลกใบนี้ไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งใหญ่โต แต่ยังมีอยู่ในสิ่งเล็กๆ ใต้เท้าของเรา ความเปราะบางและความสำคัญของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ทำให้พวกเราตระหนักถึงคุณค่าของธรรมชาติ สีชมพูสดใสของกิ้งกือมังกรสีชมพู เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกเราว่า ธรรมชาติมีความสวยงามและซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะมองข้าม การรักษาสมดุลในระบบนิเวศไม่ใช่แค่หน้าที่ของใครคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของมนุษยชาติ กิ้งกือมังกรสีชมพูอาจเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ในหุบป่าตาด แต่บทบาทและความสำคัญของพวกมันยิ่งใหญ่มากเมื่อมองในภาพรวมของระบบนิเวศ ความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติเหล่านี้ควรค่าแก่การศึกษาและอนุรักษ์ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสสัมผัสความงามนี้เช่นเดียวกัน การเดินทางครั้งนี้ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนเชื่อมโยงกัน และแม้สิ่งเล็กน้อยที่สุดก็มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างสมดุลให้โลกใบนี้